ป๊าดเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆครับ มื้อนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ป๊าดเพื่อนเพื่อน เห็ดเห็ดเห็ดออกครับเห็ดออกพูดอะ มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อ ป๊าดทูพูดอะ เดี๋ยวได้เอานี่ออกกันพูดอะไข่บ่เป็นไข่น้อยๆเด้อครับ เบิ่งมันขึ้นเป็นกิมเป็นกิมอยู่พุ่นบัดนี้ เพื่อนๆมาเบิ่งนี่ นี่ครับ โอ้ ออกเด้อครับพูดอะ พูดอะครับ เบิ่งได้ผมผมสิเห็นแห้งเบิ่ง นี่ครับนี่ครับ แล้วเบิ่งเทิงๆครับมีแต่เห็ดเลยครับพูดอะ เออพูดอะ พี่ โอ้ ป๊าดเห็ดละโงกครับ พูดอะ อยู่น้ำหญ้ามีแต่เห็ดละโงกครับพูดอะ เอ้ย พูดอะ ทางในก็มีครับ เออพูดอะ เพื่อนๆมีแต่ดอกจุ่มๆงามๆครับป๊าดโธ่ พูดอะพูดอะ ยุ่งหลายเลยตุกเอ้ย
ป๊าดดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆนะ
<laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆป๊าด มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
กำลังออก
อยู่นี่ อยู่นี่ก็กำลัง
ญี่ปุ่นมันเปื่อยนั่นนะ
อืม ทางผุนเปื่อยมาแล้วบ่ตุก
อืม
โอ้
นี่แหละไอ้ถ้าแดดนี่
ป๊าดถ้าแดดนี่สิออกหลายเด้นี่มันดินแตกมันดินแตกเมื่อวานนี่รู้เลยว่าเห็ดละโงกสิออกดินมันแตก
ออกเลย อืม
ป๊าดพุ่มนี่ก็
ป๊าดมีแต่ดอกใหญ่ๆ
นี่ดอกงามๆครับเพื่อนๆป๊า
คุณนะ
ดโถ
พี่พี่ป้า ป้านี่แม่
<laughs> เออ
โอ้ยคอกำปัดเลยนี่ไข่นี่แม่
เออใครหนีไทยแล้ว
ป๊าด
ไงก็หมูเลย
โอ้ยข่อยเหยียบ
โอ้ เอาตก โอ้ตกเหยียบแล้วนี่ แหมบอกแล้วว่าอย่าย่าง
โอ้ นี่ละบ่เป็นตะยาง
ย่างเหยียบจนว่า
โอ้
อยู่ใต้พุ่ม
อืม
เขา ต้องมาไว้นี่ มื้อแรงสิได้เก็บทีเดียว บอกว่าอย่าย่าง
บ่แม่นเอาเอาเน็บใส่ไว้กับอันนั้นอยู่เด้
ย่างเหยียบซ้ำ บ่ เสียละมันถึกเหยียบแล้วมันมาสิเจริญ
โอ้บานบานบานอยู่บ่เป็นหยัง
โอ้โห ดอกนี่ไหม
<laughs> ทำกำปั้น
โอ้โห แม่เหยียบอยู่ใส่วะคุณยาย
นี่ล่ะเหยียบอยู่นี่
โอ้สองดอก
เออ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันบานอยู่คือเก่า
โอเคโอเค
เพราะมันมีอันนั้นอยู่